คุยกันได้นะคะพิมพ์คุยกันได้นะคะ126ออเดอร์แล้วขอบคุณค่ะ คุยกันได้นะคะ พิมพ์คุยกันได้ค่ะอากาศเย็นๆนั่งอยู่หน้าบ้านอากาศเย็นๆ จอยๆไปเรื่อยๆได้รับปลาวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ อย่าลืมรีวิวให้กันบ้างนะคะทานแล้วเป็นไง ทานแล้วเป็นไงอย่าลืมรีวิวเด้อ129 คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้อุ้ยขอบคุณค่ะ ออเดอร์ขึ้นไวเวอร์129ออเดอร์ละ ปีใหม่ไปเที่ยวไหนปีใหม่อยู่บ้านค่ะปีใหม่ไปไหนไม่ได้เลย ปีใหม่ไปไหนไม่ได้เลยค่ะต้องอยู่บ้าน ก็บอกแล้วไงเทศกาลดิฉันไม่ไปไหนอยู่บ้าน อยู่บ้าน ทำกินในครอบครัวค่ะทุกคน อยู่กับแม่กับพ่อ อยู่กับแม่กับพ่อกับลูกน้องกับทีมงาน อยู่บ้าน สนุกจอยๆกันอยู่บ้านเรา ทำกินอะไรก็ ประหยัดกว่าไปที่อื่นนะ <laughs> เดินทางรถติดคนเยอะอีกอะไรอีกโอ้ย ยิ่งปีใหม่นะโอ้ไม่เอาเลยไม่เดินทางเลยนะ ดิฉันเป็นคนไม่เดินทางช่วงเทศกาลนะ ปีใหม่คนเยอะมาก คนเยอะใช่อยู่กับครอบครัวดีกว่า ปิ้งย่างกินกันอะไรกันร้องรำทำเพลงไปตามภาษา แต่อยู่บ้านเรา ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครด้วย กินอิ่มแล้วก็นอนแยกย้าย <laughs> เข้าดาวเสร็จแล้วก็แยกย้าย ควรอุ่น ไมโครเวฟได้ค่ะหม้อไร้น้ำมันได้ค่ะ2 นาทีพอ2 นาทีพอค่ะสั่งแล้วแนะนำวิธีการทานแบบเด็ดๆหน่อย ปลาที่จริงมันอร่อยอยู่แล้วนะคะด้วยความที่มันเป็นปลาสดแดดเดียวทำใหม่เนี่ยมันอร่อยอยู่แล้วถ้าพี่แบบอยากทานง่ายๆเลยพี่แค่ทำน้ำราด พี่ก็ทำแบบน้ำจิ้มราดได้เลยทำแบบน้ำยำมะม่วง ราดไปหรือไม่พี่ก็แกงส้ม ใส่ในแกงส้มได้อะไรได้นะคะ ทำข้าวผัดปลาอินทรีก็ได้ได้หมดเลยเอาไปกินกับแกงส้มต้มยำได้หมด นะแต่ปลามันอร่อยอยู่แล้วนะ ปลามันอร่อยอยู่แล้วด้วยความที่มันเป็นปลาสดแดดเดียว ปลามันอร่อยอยู่แล้วจ้า133 คน กดตะกร้านะคะ มีส่วนลด20 บาทนะคะในไลน์นี้นะจ๊ะ มีส่วนลด20 บาทขอบคุณค่ะรอชิมสั่งแบบ2แพ็คนะพี่จะได้แบบส่วนลดเยอะสั่งแบบ2แพ็คไปเหอะ จะได้ส่วนลดเยอะ ขึ้นฮอต272แล้วข้าวต้มปลาก็อร่อยใช่เอาไปผัดกับคะน้าได้แต่ปลาเราไม่ใช่ปลาเค็มนะคะ แต่ปลาเราไม่ใช่ปลาเค็มนะ เป็นปลาสด เป็นปลาสดค่ะไม่ใช่ปลาเค็ม สามารถแบบเอาไปใส่แกงส้มได้อะไรได้หรือจะกินกับข้าวต้มก็ยิ่งได้นะคะทำเครื่องเคียงทำอะไร มีพี่คนหนึ่งเอาไปใส่แกงส้มหมูก็ทำน่ากินมากเลยอะ ประจวบน่าจะ2 วันนะคะคุณพี่955 ท่านสวัสดีทุกคนที่แวะเข้ามาในช่องนี้นะคะ แวะมาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะใครอยากซื้อปลากดได้เลยค่ะ ต้องเก็บได้นานๆหน่อยยังไงได้ค่ะใส่ช่องฟิตเลยค่ะอยู่ได้เป็นเดือนเลย พี่ใส่ช่องฟรีซไว้อยู่ได้เป็นเดือนเลย ไม่เสียมีลูกค้าเคยสั่งไปต่างประเทศแล้วนะ ปลามันสุกแล้วเสียยากค่ะ ปลาสุกแล้วเสียยาก926ท่าน กดตะกร้าได้เลยค่ะนะ ทุกคนที่ใจดี ทุกคนที่เข้ามานะคะแม่ค้าไม่ได้ขาย2 วัน แม่ค้าไม่ได้ขาย2 วัน ปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมทานแล้วปลาแดดเดียวต้องหมักซอสค่ะ ต้องหมักซอสนิดนึงก่อนตากแดดเดียวอ่ะไม่งั้น ไม่มีใครเอาปลาสดๆไปทำแดดเดียวนะคะ ได้ปลาสดมาเสร็จแล้วก็ เอาไปแบบหมักน้ำซอสแล้วก็เอาไปอะไรนะ เอาไปตากแดดเดียว คนที่ถามหาผัวชาวบ้านกดตะกร้านะคะ ถามหาผัวชาวบ้านกดตะกร้าก่อน มึงกดมึงเอาเรื่องของมึงก่อนคือมึงเป็นลูกค้าอุดหนุนสินค้ากูก่อน ก่อนที่มึงจะไปถามหาแฟนกูเนี่ย แต่ละแน่ที่สุด บ้านฟ้าหนึ่งเด้อที่นี่หนึ่งเด้อ รำคาญมึงจะถามทำไมมึงจะถามทำไมมึงรู้ไปแล้วมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับมึงมึงจะถามเพื่อกูอยากไม่ใช่มันสมันรำคาญทุกคนเข้าใจฟีลลิ่งไหม มึงจะถามเพื่อมึงรู้ไปก็ไม่ได้ประโยชน์แล้วกูต้องมานั่งตอบมึงเพื่ออะไร ตอบในเรื่องที่มันไม่ได้ประโยชน์ของตัวมึงเนี่ยมึงกูจะมาอยากรู้ทำไม สั่งปลานี่เขาขายปลาอยู่ คนเราตัวมันไม่ได้ต้องติดกันใช่ไหมล่ะเป็นแฟนนะไม่ใช่เป็นแฝดสยาม ไม่ได้เป็นแฝดสยามค่ะตัวต้องนั่งติดกันบ้าเปล่า เข้าใจ เป็นแฟนกันก็ต้องแบบบางทีเราทำอันนี้แฟนเขาก็ไปทำอันนู้นมีธุระของเขาโน่นนี่นั่น ก็ต้องมานั่งอยากรู้ทำไมว่าเขาทำอะไรมึงบ้าเปล่า <laughs> จะต้องเป็นตัวติดกันตลอดเวลาเหรอ ขอบคุณแม่แดงนะคะ ไม่ได้ประโยชน์ ไม่ได้ประโยชน์ มันต้องอยู่ตัวติดกัน24ชั่วโมงเหรอมันก็ไม่ใช่ เป็นแฟนนะคะไม่ใช่เป็นแฝดสยามตัวมันจะต้องติดกัน เขาก็ตัวแยกกันบ้างไม่ใช่ว่าเห็นฉันต้องเห็นแฟนบ้าเปล่า แกงส้มชะอมอร่อยขอบคุณค่ะนะอะ เรียนให้ทราบอะอยากซื้อกดเลยค่ะพี่อยากซื้อกดสิ อยากซื้อกดสิคะคุณพี่รออะไรอยู่ปะ อยากซื้อกดเลยค่ะปะกดยัง อยากซื้อพี่ก็กดค่ะ ทำไมไม่กดล่ะคะอยากซื้อกดเลย เห็นปะล่ะ จะ 10,000 ออเดอร์แล้วพี่ช่วยหน่อยนะคะคนละบ้านนะวันนี้ต้องได้ 10,000 ออเดอร์นะเนี่ยเหลืออีกแค่56บ้านเองเหลืออีก56ออเดอร์เองก็จะได้ 10,000 ออเดอร์ใน TikTok มาราธอนอยู่นะ เป็นกำลังใจให้แม่ค้าหน่อย เป็นกำลังใจให้แม่ค้าหน่อยนะคะ แต่คนละบ้านสองบ้านแค่นั้นเอง น่าลองค่ะน่าลองกดตะกร้าเลย น่าลองกดตะกร้าเลยค่ะ น่าลองก็กดเลยแม่ไปช่วยกัน น่าลองก็กดเลยขออีก9ออเดอร์จ้า ขออีก9ออเดอร์จ้าอินซีแดดเดียวแพรรี่นะคะ ชื่อนี้ไม่มีผิดหวัง ชื่อนี้ไม่มีผิดหวังหรอก นะ ไป ชื่อนี้ไม่มีผิดหวัง กดตะกร้าเลย995ท่านสวัสดีทุกท่านนะจ๊ะ สวัสดีทุกท่านจ้า ซื้อแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ สั่งมาทานแล้วอร่อยมากขอบคุณค่ะสวัสดี 1,000 ท่านนะคะ สวัสดี 1,000 ท่านจ้า เย็นเย็นจันทบุรีเย็นเย็น ส่งตรงจากจันทบุรีนะจ๊ะ ส่งตรงจากจันทบุรีค่ะ ไปแม่ สักคนละบ้านนะช่วยกันดันให้ถึง 10,000 บ้านขอไลค์หน่อย พี่บุ๋มขำอะไร <laughs> พี่บุ๋มขำอะไรคะสั่งแล้วค่ะ สั่งแล้วค่ะเหมาะทานกับข้าวต้มร้อนๆอากาศเย็นๆใช่ หน้าหนาวแบบนี้นะกินปลาอินทรีแดดเดียวกับข้าวสวยร้อนๆได้ข้าวต้มร้อนๆ3ถุง อ๋อหลับแล้วเหรอไม่ได้ยินเสียงอยู่ในบ้านค่ะปุ้ยก็อยู่ในบ้านปุ้ยถ้ามีแบบ งงกับราคาเหมือนกัน เขาอยู่ในบ้านค่ะถ้ามีคนอยู่เขาก็แต่เมื่อกี้เขาออกมาอยู่แต่ไม่อยากให้มันอยู่ข้างนอกมันแบบ ไม่มีนะคะ89 บาทไม่มีนะคะปลาอินทรี89 บาทไม่มีนะคะดูพาราดีๆค่ะพี่ไม่มี89 บาทนะคะคุณพี่ต้องตื่นก่อน คุณพี่กำลังหลับอยู่นะคะ89 บาทชิ้นทุกคนอ่ะดิฉันพูดตรงๆ เนี่ยล่าสุด ไปกินร้านยำกับฟอร์ดมา ที่บางแสน มีเมนูปลาอินทรีด้วยนะ1 ชิ้นเท่าไหร่ให้ทาย ไม่โกหกนะ ถ้าคุณต้องไปนั่งทานในร้านที่เขาทอดให้ เป็นปลาอินทรีแดดเดียวทอดเนี่ยทอดน้ำปลาแบบนี้แหละ250 บาทจ้ะ1 ชิ้น แบบนี้250 บาทจ้ะ250 บาทเธอแล้วถ้า4 ชิ้นเท่าไหร่ เธอ ไม่ได้โกหก250 บาท ยังมองหน้ากับฟอร์ดเลย250 บาท ปลาอินทรีเขาขายแพงอยู่แล้วจริงๆ250 บาท1 ชิ้น250 บาทค่ะสมมติคูณนะคะ คูณ250คูณ4 ชิ้น 1,000 <laughs> เนี่ย ถ้าหล่อนไปนั่งทานในร้านแล้วหล่อนซื้อให้แบบซื้อแบบคนละชิ้นคนละชิ้นกับเพื่อนนะหล่อนต้องจ่าย 1,000 บาทค่ะ ไปมาแล้วบางแสน250 บาท1 ชิ้น250 บาทจ้า <laughs> แต่อันนี้4 ชิ้นแต่อันนี้4 ชิ้น429ก็ลองคำนวณความคุ้มค่าดูนะคะไม่ว่ากันแต่ไม่ได้โกหกนะจริงๆถามฟอร์ดได้เลย ไปนั่งในร้านแล้วก็เห็นแต่เราไม่ได้สั่งหรอกเพราะว่าเราจะตั้งใจไปกินยำ แต่เห็นเมนูปลาอินทรีแดดเดียวทอดมองหน้า250 <laughs> ชิ้นเดียว250ต้องแช่ตู้เย็นไหมถ้าอยากให้อยู่นาน ใส่ตู้เย็นได้ค่ะอยู่ได้2 อาทิตย์นะอยู่ในตู้เย็นถ้าอยู่นอกตู้เย็นอยู่ได้ประมาณ3 วัน คุณพี่กดเลยค่ะมาเร็ว1 บ้านจ้า1 บ้านเลยค่ะแม่มาขอ1 ออเดอร์ ขอ1 ออเดอร์ค่ะขอบพระคุณค่ะตอนนี้ขึ้นฮอต308แล้ว ขึ้นฮอต308แล้วนะขอบพระคุณค่ะสั่งแล้วนะคะขอบคุณค่ะ เรียบร้อยค่ะอร่อยจริง อินทรีแดดเดียวจ้าทอดให้แล้วพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยจ้ะ149ขอบคุณค่ะ กดตะกร้าให้หน่อยนะจ๊ะขอบคุณค่ะขอคนละบ้านนะคะ ขอคนละ1 บ้านนะจ๊ะขอบคุณค่ะ ไป ได้กี่ชิ้น 400 กรัมจะได้ 3-5 ชิ้นนะจ๊ะ 400 กรัมจะได้ 3-5 ชิ้นนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ และเจ๊ปอหล่อนส่งบินอะไรมาให้ฉันนักหนาเนี่ย ฉันเพิ่งซื้อปลาไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะ นี่หล่อนส่งบินอะไรมาให้ฉันอีกเนี่ย เนี่ยดูซิบินหล่อนเนี่ย 4-5 บิน 6-7 บินเนี่ย หล่อนนี่ก็ไม่ตื่นนะ ขยันส่งบินมานะ ทุกคน ดิฉันจะวีนพี่สาวก่อน ไม่ตื่นนะ กดตะกร้านะคะ มาโลเรียวเรือลงเรือเร็วอะไร พี่แพรรี่มาแหลมสิงห์มาอุดหนุน เอาลงหลุมไปแล้ว เอาลงหลุมไปแล้วพี่บุ๋ม ระบบปฏิบัติการไวมาก ไม่ให้ค่าค่ะ ไม่ให้ค่า